สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับการดำเนินงาน วาดภาพนะครับ ของหลวงตาประพลพัฒน์จิรธรรมโมประธานที่ปรึกษาสถานชีวาภิบาลอโรคยสารวัดคำประมงสถานชีวาภิบาลต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ คุณสมศักดิ์สัมโพชนานนท์นะครับ ศิลปินสังกะสีนะครับศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับของประเทศไทยนะครับ ได้แสดงมุทิตาจิตนะครับที่จะวาดภาพของหลวงตาประพลพัฒน์นะครับเพื่อที่จะนำออกประมูลนะครับเพื่อหาทุนนะครับมาใช้ในกิจการของอโรคยสารวัดคำประมงนะครับ ซึ่งอยากจะนำเสนอนะครับ เรื่องราวการเตรียมการนะครับความเป็นไปเป็นมานะครับให้รู้จัก ตัวตนนะครับของ คุณสมศักดิ์สัมโพชนานนท์นะครับ ว่าโครงการนี้นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไร
ศิลปินท่านนี้ครับอาจารย์สมศักดิ์สัมโพชนานนท์นะครับที่หลงไหลในสังกะสีเก่าแถมยิ่งขึ้นสนิมแกบอกว่าจะยิ่งสวยสำหรับคนอื่นๆอาจจะดูไร้ค่าอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวจะเป็นบาดทะยักเอาแม่ เป็นคนแรกของประเทศไทยกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจนได้ฉายาสมศักดิ์สังกะสีสร้างสรรค์งานศิลป์จากสนิมที่สวยงามเห็นแล้วก็ต้องทึ่งจริงๆครับ
นะครับภาพที่ภูมิใจที่สุดจะเป็นภาพพระนอนสอนอนิจจังเนี่ยพระพักตร์ของท่านเนี่ยสนิมจริงๆผมไม่ได้เพ้นผมจะปล่อยไว้เพื่อให้เป็นร่องรอยของการเวลา
อืมอืม
งานหัตถศิลป์ไทยไงครับที่มีความวิจิตรบรรจงผมเลือกสังกะสีลายนี้เพราะว่าสื่อถึงความเป็นม่าน
ครับ
การวาดรูปลงไปบนเฟรมสังกะสีต้องใช้สมาธิและจินตนาการต้องสูงครับอาจารย์สมศักดิ์ได้น้อมนำแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องความพอเพียงมาใช้ซึ่งที่ผ่านมาครับมีการจัดนิทรรศการนำภาพศิลปะจากสังกะสีมาร่วมประมูลทำบุญด้วยการมอบรายได้ช่วยเหลือสังคมแหม สร้างสรรค์ผลงานดีๆแถมยังใจบุญอีกด้วย
ผู้ชมครับก็เมื่อกี้เราได้ชมนะครับ คลิปที่เป็นผลงานนะครับของอาจารย์สมศักดิ์สัมโพชานนท์นะครับ จริงๆก็เป็นเพื่อนนะครับ รุ่นเดียวกันที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ เมื่อกี้ดูต้องเรียกว่าทึ่งมากแล้วก็ เหมือนที่ได้โปรยไปนะครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับว่า คุณสมศักดิ์อาจารย์สมศักดิ์นะครับหรือสำของพวกเรานะครับก็มีใจเป็นกุศลนะครับที่จะมาร่วมนะครับหาทุนให้กับอโรคยสารวัดคำประมงนะครับ ตอนแรกนะครับต้องเรียกว่าเราไม่รู้เลยว่างานของเพื่อนคืออะไรนะ พอคุยกันแล้วก็บอกโอเคลงตัวแล้วขึงเฟรมได้เลยแบบหน้าแตกมากเลยอ่ะหน้าแตกมากเพื่อนก็ไม่กระซิบสักคำเลยว่าเฮ้ยปล่อยไก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะและเป็นที่มีผลงานนะครับหลายๆช่องหลายๆเวทีนะครับก็ได้ไปสัมภาษณ์เผยแพร่แต่ก็ยังบอกนพดลเลยว่าไม่รู้เราไปอยู่ซะที่ไหนนะเพื่อนเรามีผลงานซะขนาดนี้ทำไม สำเนี่ยมี จิตเป็นกุศลนะที่อยากจะมา หาทุนนะครับด้วยการวาดภาพให้กับพระอาจารย์ประพลพัฒน์จิระธัมโม
ปกติเนี่ย มันเป็นความตั้งใจของผมตั้งแต่ เรียนมหาลัยแล้ว คือ พอเรียนคณะวิศวะเนี่ย แล้วได้มีโอกาส ออกค่ายอาสาไงครับ ออกค่ายอาสา ต้องบอกก่อนว่า ผมชอบวาดภาพมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็พร้อมกับตั้งใจเรียนหนังสือมาควบคู่กันชอบพอๆกัน ทีนี้พอออกค่ายแล้วได้ไปเห็น ชาวบ้านนะครับ เห็นความเป็นอยู่เขาเห็น ปัญหาของเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เกิดความรู้สึกสงสาร ผมมีความรู้สึกว่าอยากช่วยเหลือเขา แล้วก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าจริงๆแล้ว ผมชอบที่อยากจะเป็นศิลปินมากกว่าเพิ่งจะรู้ตัวหลังจากได้เรียนไปคณะวิศวะไปแล้ว2 ปีแล้วโดยตั้งใจว่าอยากเป็นศิลปินที่ ผลงานของผมสามารถช่วยเหลือสังคมได้ เหมือนอย่างที่ผมฝันผมตั้งใจไว้ว่ารายได้ส่วนหนึ่งผมจะมอบให้การกุศลครั้งที่เวลาผมจำหน่ายงานได้ ทีนี้มาเจอเรื่องราวเกี่ยวกับวัดคำประมงผมรู้สึกเป็นบุญอย่างยิ่งเลยว่าโอ้โหเราได้มีโอกาสแบบ วาดภาพ เจ้าอาวาส แล้วผมชอบกิจกรรมของสิ่งที่วัดนี้ทำเพื่อมวลมนุษยชาติครับ มันตรงกับ ใจที่ผม อยากมีส่วน ช่วย เนี่ยครับผมก็เลย ถือโอกาสเนี่ย ได้ทำงานที่ผมรักและได้ช่วยเหลือทางวัดด้วย
ต้องเรียกว่าบุญจัดสรรจริงๆเพราะว่า
บุญจัดสรร
มันไม่ได้มาได้ง่ายๆถ้าเราไม่ได้ทำอะไรไว้ในอดีตนะที่หลวงตาประพลพัฒน์พูดเสมอว่าถ้าคิดแล้วนะครับไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น งั้นหลวงตาจะพูดเสมอถ้าท่านไปออกงานที่ไหนนะครับ backdrop ด้านหลังเนี่ยของ งานสมุนไพรที่ไปออกทุกปีท่านก็จะเขียนไว้ตัวเบิ่มเลยบอกว่า <coughs> การกระทำ สำคัญกว่าคำพูดเป็นคำสั้นๆก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นจริงแท้ถ้าคิดแล้วไม่ทำ เหมือนที่สามเล่าให้ฟังนะครับว่า แรงบันดาลใจเนี่ยอยู่ๆมันคงไม่ได้เป็นคนที่ เกิดมาแล้วก็คิดแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้แต่จากกิจกรรมที่มหาลัยให้เราออกค่ายกันการได้ไปมองเห็นอีกมิติหนึ่งนะครับของสังคมเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในความคิดเราตลอดแล้วถึงวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเลือกว่าเส้นทางไหนที่เราจะต้องทำ มาหากินด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ balance ชีวิตด้วยการทำประโยชน์ตอบแทนสังคมตอบแทนมหาวิทยาลัยตอบแทนภาษีของประชาชนนะครับ การดำเนินงานทั้งการประชาสัมพันธ์นะครับก็ทำควบคู่กันไปนะครับ ซึ่งเรามีความตั้งใจนะครับที่จะ ประมูลภาพรูปแรกนะครับ ให้ทัน วันแสดงมุทิตาจิตหลวงตาประพลพัฒน์ในวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 22 มีนาคม 2568 นะครับ ความคืบหน้าของการดำเนินการนะครับสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะครับ จะทยอยนะครับอัปเดตให้ผู้ที่สนใจนะครับศิษยานุศิษย์นะครับได้ติดตามเป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
เธอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เธอคือดวงใจของผู้ป่วยมะเร็ง แม้เธอฝืนยิ้มฝืนหัวเราะเพื่อให้ฉันสบายใจ เธอคือพลังอันยิ่งใหญ่ เธอคือพลังอันยิ่งใหญ่